ดิ้นดีนะมีไอ้จับล้ำหน้าแบบกึ่งอัตโนมัติมาพอดีเลย
โป ใช่ใช่ใช่
ถ้าไม่มีตีเส้นเนี่ยไม่ได้นะตรงนั้นนะ
ใช่ใช่เพราะถ้าเกิดตีเส้นเนี่ยก็
ถ้าตีเส้นกันเองเนี่ย
ก็ตีกันเองก็เหมือนที่เราเคยเจอเนาะที่เป็นดราม่า
แล้วแต่คนจะตี
ใช่ไหม
ที่เป็นดราม่า
ดราม่าแน่
แต่พอมาไอซาออดเนี่ยก็คือจบเลย
อืม
อืม
ซาอุดย่อมาจากอะไรฮะซาอุด
ซาออด
Semi Automate Offside Technology
อื ม อืม
นี
สุดยอดมาก
่
อันนี้ภาษาอังกฤษเขาดี
แล้วซาอุดอ่ะ
ซาอุดก็เนี่ยอยู่มีเอานัสเซอร์มีเอาฮิลไอ้บ้า
ซาอุด เอ้ยจะจะได้นะจะได้
นั่นมันประเทศ
อ๋อ
นะ
เฮ้ยเพื่อนส่งไวเรานอนน้อยนะ
นี่
<laughs> ขอโทษค่ะ
เพื่อน
นอกนอกจากจะเป็นคนน่ารักแล้วยังตลกอีก
เพื่อน
เอ
อ่
นี่เป็น
อ
า
ไงเป็นไง
เอ้คุณดิ
ต้องดำต้องการอย่างเงี้ยพี่รู้
เขาเขาเป็นอย่างนี้บ่อยไหม
เขาเขาเขาถ้าถ้าเจอคนน่ารักน่ารักเขาเขาจะ
ไม่เป็น
อ๋อ
โอ้ยโอ้โห
ออกอาการนิดนึง
โอ้
แต่ตะกี้กับนินเขาไม่ขนาดนี้นะ
อืมอ่าอันนินเขาจะดูแบบว่าเป็นผู้ใหญ่กว่าไงอย่างฟังโกะก็จะดูแบบโกโก้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋
เออ
อ่า
อน่ารักน่ารัก
เขาน่ารักเขาน่ารัก
อ่าน่ารักน่ารัก
เออ
แย่แย่
คือใครอยู่ใกล้ๆเขาเนี่ย
อืม
มีความสุข
สดใส
คุณไม่ต้องไม่ไม่ต้องให้เขายิ้มหรอกเราอยู่ใกล้ๆเขาเราก็มีความสุข
อืม
เพราะเขาเป็นคนน่ารัก
อ่าอ่า
อืม
งั้นให้หนูอยู่ใกล้ๆทุกวันเลยดีไหมคะ
อืมนี่
วิ เอาจริงนะ
<laughs>
พี่บัว
แม่ ตัว
ใส่ได้พี่บัว
ตัวตัวนี้บอกเลยว่าชากเสี่ยงตาย
เออ
<laughs> ไปถึงนั่งในรายการเนี่ยคุยกัน
เออเออคุยในรายการ
อ่ะเห็นไหมเขาก็เฉลยแล้วไงว่านั่งในรายการ
อืมอืมโอเคโอเค
ใช
เราก็บอกว่าก็เอาจริงก็ได้ก็นั่งรายการเดี๋ยว
่
อืม
ไอ้ดำออกไป
เออเออ เดี๋ยวสินี่น้องไงเออกว่าจะมีสามซีมันยากนะเอออยู่ด้วยกันก่อน
อ๋อโอเค เออ พี่พี่บูก็ชอบเออแต่เขาก็ไม่
อืม
อ๋ออ๋อชอบเจ๊เหรอ
ค่อยออกอาการเท่าไหร่
นี่ชอบฟังโกะดิไม่ชอบมึงเฮียเออ
ไม่ครับ น้องโก โอ้โห
โอ้โหทิ้งกูแบบไม่มีเยื่อใยสัก
เออ
เออ
นิดเลย
อันนี้อันนี้
เอาทีนี้
เออ
เรื่องจริงก็บอกดำตั้งหลายรอบ
ใช่เขาชอบเขา
เออน่ารัก
ติดตามอยู่ตลอด
ชอบเขาชอบ
น่ารักน่ารัก
ก็จำไม่ได้อะ
อ๋อ
เออ
จำได้
พี่ฟังคราวนู้นที่เจ๊ชวนมาเซอร์ไพรส์เขาอะทีนึงอะเออ
ใช่ค่ะ ตอนนั้นพี่จอมเขินเสียอาการเหมือนกันนะ
อืม
อ่าใช่ใช่ใช่แต่ตอนนี้เขาเก็บอาการ
อืม
อืม
เนี่ยไม่กล้ามองหน้าหนูเลยนั่งอยู่ใกล้ๆเนี่ย
เดี๋ยวพี่มาได้ไหมแป๊บหนึ่งขอเวลาแป๊บหนึ่ง
ไปไหนอะ
<laughs> ไปไหนคะ
เดี๋ยวซื้อไปซื้อไปซื้อยาเบื่อหนู
ไปห้องน้ำ
เอาไปทำอะไรหนูเยอะที่บ้าน
ให้เมีย